สวัสดีครับ ไปเบิ่งแม่บ้านเฮ็ดหยังกับข้าวแลงเนาะ
หักคอไม่ได้หักคอ มันไปอ่านข้อความ
สวัสดีค่ะ
ก็บอกว่า
สวัสดีจ้า
พูดเอาแล้วก็ส่งข้อความ
ไหนกินปน
น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะทิ
น้ำพริก ปลาทูน้ำพริกปลาทู ตำถั่วเนาะ โอ้ อันนี้ ปลาสมครับเดี๋ยวเห็ดปลาสมตัวนี้ ตัวเห็ดปลาสมมี แล้วก็ว่าสีพัด นี่ผักบุ้งไฟแดง
เข้ามาตอนเย็นมาเอารถก็จะหักคอ
ผักแก้มผักกับก็มีโอ้ชะอมมะเขือม่วงเขือเปราะแตงกวา เจ๋ว เจ๋วเลย เดี๋ยวไปเบิ่ง
มันเปรียบเทียบกับเสร็จงานแล้วมันจะหักคอกูใช่ไหมนี่แหละ มันก็เลยระแวงมันก็เลยโทรมา
อันนี้สิย่าง ตะเพียนกับกระมัง ตัวใหญ่ ทาเกลือย่าง
ไอ้พี่ต้นได้ร้ายบ่ไอ้เจ้า
ได้
ได้จักตู้
กินกับ
บ่ได้ได้ตัวเดียว
ตำถั่ว
ไปตกบ่ได้
เดี๋ยวมากิน ข้าวแลงน้ำกันครับ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เอาขึ้นมึงคุณ ปาด
ไม่เดียว
ย่างปลามันจะแซ่บนะ
ย่างปลาแซ่บแซ่บมือดิ
ย่างปลาหรือมันสิเผาปลาวะ
ปล่อยมันจะเผามันก่อน
ก็ดังไฟสุกแท้แห้งแท้
ย่างปลาตะเพียน ปลากระมัง
วันอาทิตย์ป้าไปแก้มือเด้อ
ฮะ
วันอาทิตย์
ก็ไปพี่แล้วไปที่
ไปน้ำชี่ เนาะ ไม่ต้องไปเดี๋ยวเพิ่งเขาแข่งเรือ
ปลา ย่างปลา
นู่น
มันคักเด้ปลาย่ามนี่ ทางนี้คือทานหลายแต่โกะ
ทานไรบ่ ยกออกเคลียร์บ่
เกียร์มันเสมอกันนะที่เว้ย มันจะไหม้ก้อนตีทางนี้นี่เอาออกก็จอด เคลียร์ทานไหมเคลียร์ทานมันกว้างๆนะ
เสมอเสมอกัน
เคลียร์ออกเคลียร์ไปให้มันสุดๆ
จะเรียกมันซ้ำกัน
มันจังสิบ่ไหม้
พัดขึ้นอีกบ่
เดี๋ยวมันจะไหม้
พัดขึ้นอีกนะจังหน่อย
นะ
พัดขึ้นอีก
บ่ต้องตัด เอาตัวแดงๆมาทั้งที่ เอาตัวแดงกลับมานี่ดู
เออ นี่แหละท่านนี่แหละย่างปลาเนาะ
เอาขึ้นมาเนี่ย วางเลยพริกเด้อเบิ่งเด้อมึงเด้ออย่าให้มันใหม่เลย
เอาบ่
นั่นแนวพี่
เอาพริกบ่
มันสิไหม
เอาพริกเทกับใหม่วะ
ไหมตัวเขาบ่เห็นเนาะ ปลามันใหม่เร็วอย่าง
หมูติ ไอ้ใหม่อ่ะ
เดือดว่ะเอาละ อาจจะได้ แล้ว ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ
มันต้องจะปุ้ม
เราจะเห็นเป็นไฟแดงมันเป็นไฟดำ ไฟแดงเลย
แดงจากข้างแดงจากข้างล่าง
โบแดงแสดงว่ามันความห่อนยังบ่ได้มันต้องแบบห่อนแบบควันขึ้นนะ เรื่องที่วู มันบ่ห่อน นะกินไปกันเดี๋ยวมันก็สุก เลยบ่แดงเลยโอ้ยเสียดายดิ อยากเป็นไฟแดงแน่วะ ไม่แดงเลย ฟ้าหมอ นี่ เอาไป มันบ่แดงเลย
เรียกบุรีแล้วมันแซ่บเอ้ย
แซ่บแล้วก็ปลาแดกบุรีรัมย์ ยั่วๆ ชิม
ตีให้แม่ให้ลูกกูว่ะ
เรียกเขาปูรถ
เออ
พอแล้วป่ะโอเค
สุดยอด
เออ
เอาจานมาสองจานเอามาสองจาน
มึงเผ็ดแต่ว่า
เอามานี่แหละมันก็ซื่น ซื่นซื่นมาใหม่
สองอัน อันเดียวก็ถึงบ่
ถึง
กันปะ
เอื้อมเอา
ไป
มือต่ำกันก็แซ่บ
ใส่ไปแดกตอนพอ แซ่บก็จริง
กูได้เนี่ยประแดกตอนกูได้จักตอนนึง
ใส่อยู่สองตอน <laughs> คนละตอนกับไอ้ได้อ
ฉี่ก็ข้าวเหนียว
ฉีกก็
ปลาแดก
ห่อนๆอ่ะถือดีๆไป
ล้างเลยแม่ล้างเลย
ไปกินข้าวมาเนี่ย
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ
มา เมนูหลากหลาย
ปลามาตัวหนึ่ง ปลาไม่ให้ดูตัวนึง
โอ้แล้วกินตัวไหนก็ได้ เขาให้คุยเรื่องให้จำมันนี่
เดี๋ยวเจ้า
เจ้า
เราจะนัดแบบไหน
ปลาดูไม่ได้
เจ็บคือเกิน
ก้างก้าง
สวัสดีครับ
ก้างเอาไปกิน
กินมือเหรอเว้ย
มือเลยป่ะอ่ะ
เจ้านี่ละ
คนเดียวกับเจ้าได้แล้ว
อืด
นี่มันแรงแล้วอื่นไปเลย
เด้โบเนี่ย
เอานี่เอานี่
ไหนดูซิมีไข่ไหมตัวใหญ่
เบอร์อาจจะมีอุ้ยมี
ไข่
เยอะเด็กไข่มันน่ะ
ใครได้มัน
ไม่ใช่กระโปรงดิ
ก้างแล้วมันลูกก้าง
แต่มัน
ก้าง
นี่ใครมัน
มัน
อะไรมันเสียบ
ที่มึง
อ่ะนี่
ไขมัน
มันกระเบิดตั้งนั้นนะเนาะ
เบิดเมือง
ปิ้งปลาวะเนี่ยนะ
ปิ้งปลาแบบทั่ว
ปลาทำทัวมันกับเบิดเท่านั้นแล้ว
ปิ้งปลาตะเพียนก็ไปยังก็
ปลากระมัง
กระมัง
ก้างมันเยอะ
ตำทั่วโบเนี่ย
เขาไม่ประมาณ
มาคำยังไง
มันอีกมันเยอะ
อืม
มันธรรมดาถึงว่าเขาว่ามันแซ่บเนาะขนาดได้ปลาตัวทอดนี่มันตะเพียนมันแต่เคลื่อนอุบลยังห่อมา
อืม
อย่างยืดบุญของคน
ไม่เค็มไม่เค็มใส่ข้าวให้ก่อน
ลองข้างนะลูก
ไม่เป็นกินเลย
เอา
อันนี้หมูหยกนี่อ่ะมาเอาให้จะได้ไม่ต้องเดี๋ยวมาม่าเลือกให้
เฮ้ยผมกินด้วยไหม
เอออ่ะ
นี่มันไม่รู้จะโต
ไม่ใช่ป๋ามันเยอะปิดมาเลยยากใช่ละยากให้มันอันนี้
เกลือกรอบอยู่
กระเป๋า
อืม
ตัวน้อย
นี่นี่อย่างมันบ่มันที่ออกอย่างสี่เล่นบ่
ป้ากินเองเลย
หล่อนเลยเนาะ
มันมาม่าจะกินข้าวเหนียว
รีบปลาไปก่อนโอ้ทั้ง
เรียกภาษาหนึ่งก็เอาให้เมียมึงเนี่ยที่ไหน
โอ้ย
อืม
เออมันซ่ามันยังมันใหญ่กว่าแห้ง
มีหยังบ่
กินเป็นอยู่ไหม
บ่
โต๊ะหน่อยๆบ่เนี่ย บัว
จ้า
เอาข้างล่าง เอาก้างมันใส่นี่นะแม่
ก็เอาก้างมา
ก้างมาใส่เนื้อพ่อ
หนูมานั่งนี้นะหนูนั่งนี้
แม่กินเนื้อป๊าป๊ากินก้างเองว้าว
เป็นมวยมัน
เสื้อใดบ่วะ
รู้ใจเหรอวะ
อืม
โอ้มันคักเลยว่ะ มันลงเหรอ อร่อย
มาเอาเนื้อให้
เอ้า
ยังไง
กินตัวนี่เลย
จับมาขึ้นจับมาขึ้นไปยิบ
อะไรเนี่ย
เอาหนังมันเหรอ
ผัดบุ้งไปกินเลยวะ
อืม กินเมืองแซ่บบ่
อ่ะหนังมัน
หวานหวาน
แจ๋วเลย
ไอ้ทำผัด หมูผัด มันผัดดี
อ่ะมา
เพราะว่าเห็นเป็นผักบุ้งไฟแดงกับกลายเป็นผักบุ้งไฟดำ
เป็นอะไร
แดงเลย
มันบ่แดงบ่มันเนี่ย
อืม ไปถิ่มไปไฟลุกบึ้มใช่ปะ
เออ
มิจีเลย
ก็ต้องเห็นแป้งแห้งมัน
มันบ่แดงดี มันเป็นผักบุ้งไฟจวดอยู่
เออ
แต่มันบ่ลุก
บุ่ม
แม่นเขาใส่อันนั้นนะบ่เหล้านำบ่มันจังลุก
เอามันไปจิ้น
บ้า
มันต้องฮ้อน
ฮ้อนๆแล้วก็มีน้ำแบบดูดน้ำแน่แบบนี้นะ
ๆอืม อืม
แต่มันผสมน้ำเลยนะ
บ่แม่นยิบยิบยิบผักบุ้ง
ผักบุ้งจุ่มน้ำนิดหน่อยป่ะ
อืมแม่น
แช่ไว้แล้วก็
จะน้ำไป
โยนเลย
ติดลงน้ำมันจังจะว้า
มันคือมามันคือควนปุ๊บมา
ไข่มัน
ไขมัน
ไปมันนั่นไปมันในพุ่ง
ไข่บนเป็นแบบนั้น โอ้แต่ปลามันขนาด
ตัวนี้หนูกินได้นะไม่เผ็ด
มันทำหนัง
แม่น อืม
ลองดูนะคะ
หนังมัน
กินอย่างเบิด
ไม่เผ็ด
มันคือแบบนี้มันเก็บแขน
ลองดูนะครับ
มัน
ครับ ได้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปไหน
เดินเดิน
กินข้าวให้อิ่ม
ปวดฉี่ไปฉี่เลย
แต่มากินน้ำ
มาเอาน้ำก่อนนะ
เพชรยังวะ
เอาน้ำก่อนเอาน้ำไม่ได้เอาน้ำยอดได้น้ำหรือเปล่า
กินทั่วป่ะ
ยังแม่เอาน้ำมาคิดแก้ดิ สองตัว นี่ขอบุ้งว่ะ
แต่มาทั่วแหละมันเผ็ด
ตำทั่วเพชรอยู่
คือแต่มาทั่วเผ็ดมัน เอาเดี๋ยวน้ำคือ
ยิบยิบ
กินเยอะ
เออ
ไม่ได้ส่วนสมเนาะ
อืม
นี่มันไม่กูหมัก
ไอ้ได้น้ำนะ
อันแล้ว
น้ำน้ำ
เป็นอะไรมาผัดไข่ ปลาหมูไข่ เก็บให้แม่กูทอดเอ้ยผัดไปกิน
ไป
ขอบคุณครับ
ที่โรงเรียน
แล้วค่ะหลังกล่องจัง มาเดินไป เดินไปเลย
ปลาลังขี้นี่แซ่บเนาะ มัน เมื่อกินตัวทั้งปีเลยเนาะ
ยกน้ำมาลูก
เป็นปีเนาะไปเนาะ กินข้าวกันหน่อย
อันนี้น้ำเปล่า เดี๋ยวของหนู
ต้องไปออนเนี่ยไว้แล้วบ่ก็ต้อง ไปออยไว้เพิ่ง ต้องเอาไป
กินดูไม่เผ็ด
มองก็หาบ่
มันเป็นปลาทู
มึงเลยตัวคุณบ่ เรากูพูดในความแก้วกูว่า
เสียงดัง
เอาบ่
เป็นไดโก้
กูบ่เอาแล้วกูว่า
สุด
แซ่บค่ะ
ทุกอย่าง
แซ่บตำทั่วปิ้งปลา
จังคักมันจังคัก
เข้ากันมากเลย
จังแห้งกว่ามือนี่
ปิ้งปลาตำทั่ว มันก็สุดยอด
เป็นแนวแซ่บ
ปิ้งปลาเนี่ยมันขนาด เนี่ย
หนึ่งปลาตัวเดียวแง่เยือนละ
กินฮอต นี่เบิ่งความมันมันจะ กินฮอตเกล็ดมันเลยเนี่ยเกล็ดมันอ่อน ใส่ตำทั่วป่ะเนี่ย โอ้
พ่อเอาน้ำให้แม่หน่อย
ตามืดเลย
ตาบ่มื่นมันน่ะ
อืมบ่มือบ่ตา
ตามืด
บอกบ่มื่นตา
ตาหายแล้ว
มือตาบ่ขึ้นว่ะ
มืดตาบ่ขึ้นเลย อุ้ย
ดู
แต่เจ้าชอบมาก
ใช่ จอชอบมากเลย เอาไม่ได้เอาไปเอามาให้
เอาตุ๊กแก
ใช่ เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
ตายพอดีแต่จอดเอาตุ๊กแกไป
ไป แล้วเราคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบายฝากไว้ครับ
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เมนูตำทั่วปิ้งปลา
ปิ้งปลา ป่นน้ำพริกกะทิ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบายยัง